เดี๋ยวจะได้ผักใส่ ปลาสิเปื่อย ต้นหอมอืมผักอีตูผักกะแยง
มาค่ะทุกคนมากินแกงอ่อมปลาดุกใส่บวบด้วยกันเด้อ อ่อมปลาดุกใส่บักบวบใส่ผักขะแยงค่ะ ใส่ผักอีตูพี่น้องค่ะ เลิศเลิศค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะคะเด้อมื้อนี้สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนค่ะพี่น้องนี่เขามีแนวกินแซ่บๆมาอวดค่ะ แม่ขอยละออมปลาดุกให้ค่ะ แกงอ่อมปลาดุกค่ะ อาจจะบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเพราะว่าขอยใส่กล้องหน้าถ่ายค่ะ ใช้กล้องหน้าถ่ายนะคะ อ่อมปลาดุกค่ะอ่อมปลาดุกใส่บักบวบบ้านเฮานี่แหละค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พี่น้องมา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  กินกับข้าวสวยนะคะ วันนี้ บ่มีข้าวเหนียวค่ะ พี่น้อง หวานบักบวบ เนาะ มีทอดไข่พร้อมค่ะ ไข่เจียว ถ่ายแบบว่าบ่ได้ตั้งใจจะถ่าย จับจูดเขาเอิ้น มันหลายอย่างแล้วพี่น้องเนาะบ่มีเวลาเฮ็ดอิหยังเลย ผักอีตูหอมๆผักขะแยงหอมๆพี่น้อง มาเด้อ อืม กินกับข้าวสวยก็แซ่บคือเก่าจ้ะ อ่อมปลาดุกใส่บักบวบ